พระธาตุท่าอุเทนฮะ เป็นพระธาตุที่ อยู่ติดกับ แม่น้ำโขง เป็นพระธาตุประจำวันศุกร์นะ ใครเกิดวันศุกร์มาแวะไหว้ได้ ด้านในสวยงามฮะ สวย ในวัดก็ร่มรื่นฮะ สวยงาม ตอนนี้แดดประมาณ บ่ายสาม โอ้เดี๋ยว ฟืบ ข้างหน้าวัดก็จะเป็น แม่น้ำโขง รถเราเอง น่ วิวสวยงามฮะ ปึ๊บ ฝั่งโน้นก็เป็นประเทศลาว ท่าอุเทน เมืองไทยย้อ ปึ๊บ กับ พระธาตุท่าอุเทนฮะ จังหวัด นครพนมครับผม